สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมพี่บังคนเดิมนะครับวันนี้นะครับผมจะมาส่งงานนะครับเป็นจอตรงรุ่นนะครับสำหรับIsuzu D-Max ปี 07 นะครับวันนี้ลูกค้ามาทำการติดตั้งนะครับเป็น จอ Android ตรงรุ่นนะครับบวกพร้อมหน้ากากพร้อมปลั๊กตรงรุ่นนะครับพร้อม กล้องบันทึกหน้าหลังเข้าจอ Android นะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแรม 4/64 นะครับสามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับมีช่องใส่ซิมให้อยู่นี้นะครับนี่อันนี้ช่องใส่ซิมนะครับแล้วก็มี USB ให้ไว้ชาร์จแบตหรือว่าเล่นแฟลชไดรฟ์ได้1ตัวนะครับสำหรับเดี๋ยวเรามาดู ฟังก์ชันตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับสำหรับกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับเข้าจอ Android นะครับนี่ บอกได้คำเดียวว่าลื่นไหลมากนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนท่านใดที่ว่าสนใจเกี่ยวกับจอ Android ตรงนู้นเนี่ยสามารถ ลิงก์หรือว่าทักเข้ามาหาแฟนเพจเราได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าแอปกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับใช้งานแบบไหนนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะมีนะครับ มี Play Store ให้นะครับมี YouTube มี Google Map มี Netflix นะครับมีต่างๆก็เราจะสามารถเลือกโหลดอะไรลงมาก็ได้ครับตัวนี้ก็จะเป็น Apple CarPlay นะครับตัวนี้ก็เป็นแอปกล้องเมื่อกี้ที่ผมโหลดนะครับเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังเข้าจอนะครับ อันนี้กล้องบันทึกหน้าหลังเข้าจอ Android นะครับเราก็สามารถดูไฟล์ต่างๆได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นพร้อมกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ นี่มีเส้นระยะบอกให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะชนนะครับนี่เส้นระยะเราบอก กี่เมตรกี่เมตรนะครับเนี่ยสำหรับตัวนี้บอกได้คำเดียวว่าเร็วมากนะครับแต่บูตมาปั๊บเลยนะครับอันนี้ก็จะให้ลูกค้าลงชื่อเข้าใช้งานก่อนนะครับหลักๆก็จะเป็นพวก Play Store นะครับเอาพวก Chrome พวกแผนที่ต่างๆนะครับนี่ Netflix ลูกค้าต้องไปลงเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกนี้ ตัวนี้ลูกค้ายังไม่มีซิมมาใส่นะครับก็เดี๋ยวจะต่อ Wi-Fi เร็วมากนะครับสำหรับจอตัวนี้ก็เดี๋ยวผมให้ดูว่า มันตัวจริงหรือเปล่านะครับว่าแรม 4 64 จริงไหมนะครับตัวนี้ใส่ซิมการ์ดนะครับนี่นะครับมีข้อมูลต่างๆบอกนะครับ ระบบนะครับข้อมูลอุปกรณ์นะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปเลยนะครับนี่นะครับเวอร์ชัน Android 12 นะครับ 12 แล้วนะครับ Android ตัวใหม่ล่าสุดนะครับนี่เป็น RAM 4/64 นะครับ CPU 8 core นะครับตัวนี้ บอกได้ครับนี่ นะครับ CPU 8 core นะครับ 1.6 นะครับเฮิร์ตนะครับตัวนี้ก็ระบบฟังก์ชันต่างๆระบบเสียง DSP นะครับการเล่นก็คุณภาพเสียงก็จะ perfect มากนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนท่านใดนะครับที่ว่าสนใจเกี่ยวกับจอตรงรุ่นนะครับสามารถทัก inbox เข้ามาแอดมินเราได้นะครับช่องทาง Facebook นิรันดร์คาร์โปรเจคนะครับทั้ง3สาขานะครับ2สาขาประตูน้ำและ1สาขาหน้าเมืองแล้วก็ฝากช่องด้วยนะครับช่องทาง TikTok นะครับนิรันดร์คาร์โปรเจคเหมือนกันนะครับเข้าไปโหลดอย่าลืมกดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้อีกช่องทางหนึ่ง YouTube นิรันดร์คาร์โปรเจคเหมือนกันนะครับเข้าไปดูแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ